สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ เค จี Review นะครับผมวันนี้ก็มีคีย์บอร์ดจากทางค่าย Signo Esport มาแนะนำกันนะครับ เป็น Signo Pro Series นะครับผม เค บี เจ็ดสองแปด นะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี อาร์ จี บี Color Backlight นะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นแบบ Optical นะครับผม Mechanical Switch นะฮะ เขาบอกว่ารองรับการกดเนี่ยถึงร้อยล้านครั้งนะครับผม Noble Click Error นะครับผมนะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวอัปเกรดมาเป็นไฟลอด ภาษาไทยแล้ว นะครับผมเป็น new version นะครับ ตรงนี้เลยอ่าแปะมาเลยนะว่า new version นะครับ โอ้โห เรียกว่าตัวนี้สวยงามแน่นอนนะครับ ไฟลอดขนาดนี้นะฮะอ่ะไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวพาไปชมตัวคีย์บอร์ดจริงๆกันเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมาลองดูโหมดไฟกันนะครับผมเขาบอกมาว่ามีทั้งหมด <coughs> ยี่สิบ โหมด Color Backlight นะครับเราจะมาลองดูโหมดแรกนะครับ โหมดแรกคือกดฟังก์ชันเป็นสกรีนนะครับผม คือโหมดคือปุ่มหนึ่งเนี่ยสามารถกดได้สามโหมดนะครับ อยู่ในปุ่มเดียวเลยนะครับผม อ่า อันที่สองนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่นะครับ อยู่ที่เราจะตั้งเลยนะครับผมว่าชอบอะไรนะครับ โหมดไฟมีมาให้เล่นเยอะมากตัวนี้ อ่า เป็น Optical Switch นะครับผมนะ อ่า แล้วก็มี สิบสอง Multi Function Key มาให้นะครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นพวก เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง เลยนะครับ พวกเครื่องคิดเลข เอ็ม พี สาม เล่นเพลง หรือปุ่มหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับผมในการกดปุ่มฟังก์ชันเพื่อใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็น ร้อยสี่ Key Anti Ghosting นะครับผม วัสดุเนี่ย ตัวนี้ วัสดุเนี่ยเป็น อลูมิเนียม body นะครับผม ตัวนี้เขาบอกว่าน้ำหนักค่อนข้าง เยอะอยู่พอสมควรนะครับดู อ่า นะครับ แล้วก็ตัวนี้สายยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม เป็น Plug and Play เสียบเราใช้งานได้เลยนะครับถือว่าสวยงามสายนะครับผมเป็นนี่สายถักนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟสักครู่นะครับ สายนะครับผมเป็นสายถักนะครับ หัว ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้อ่ะ พาไปดูด้านหลังกัน นี่นะครับด้านหลังก็จะมีตัวปรับระดับมาให้นะครับผมสองฝั่งเลยนะครับ โอ้ยสวยงามนะ นี่เก็บสาย ตรงนี้จะมีร่อง จะไม่ทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยมันแต่ว่าไงทับสายนะครับ จะมีร่องเก็บสายมาให้ โอ้โหสวยงามนะครับตัวนี้เป็นเรื่องของ Signo นะครับผม เค บี เจ็ดสองแปด นะครับ นี่นี่จะพาดูสวิตช์นะครับ เป็น Optical Switch นี่นะครับจะเป็น Optical Switch นะครับผมเดี๋ยวพาไปฟังเสียงให้ชัดๆกันเลยนะครับ นะครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ มีโมมีโหมดฟังก์ชันเยอะแยะนะครับผมฟังก์ชันปรับโหมดไฟตรงนี้อ่าก็อยู่ตรงข้างบนนะครับ ถ้าปรับความสว่าง brightness จะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีเยอะแยะอีกมากมายนะครับแบบโอ้โหครบแน่นอนนะฮะตัวนี้ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมจากเจ้า เค บี เจ็ดสองแปด จากทางค่าย SIGNO นะครับตัวนี้ถ้าหากสนใจสินค้าตัวนี้หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อที่เพจ Facebook KGG ไอ ที Gaming Gear นะครับผมหรือจะมาดูสินค้าตัวจริงนะครับผมได้ที่ซอยพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง นะครับหรือจะเป็นที่หน้าร้านนะครับผมชั้น สาม ห้างเซียร์รังสิตก็ได้นะครับผมปทุมธานีนะครับมาเจอมาทักทายดูสินค้ากันได้นะครับผมมีมากมายเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ